มาพูดถึงบางกอกกล๊าสนะครับที่ออกสตาร์ทมา สาม เกมแรกเนี่ยยังไม่สามารถยิงใครได้เลยนะครับและก็เก็บได้เพียงแค่
ครับ
หนึ่ง คะแนนเท่านั้น
ครับ
ล่าสุดเนี่ยในสุดสัปดาห์นี้พวกเขาจะกลับไปที่ลีโอสเตเดียมเกมแรกหญ้าจริงครับพบกับการท่าเรือ ล่าสุดมีข่าวว่าประธานสโมสรจะอัดฉีด หนึ่ง ล้านบาทถ้าหากเอาชนะท่าเรือได้
ใช่ครับอ่าบางกอกกล๊าสนักเตะ
ครับ
ผู้บริหารของทีมเนี่ยแล้วก็แฟนบอลนะอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะกดดันพอสมควรนะครับพวกเขาสามนัดแรกกับการลงทุนนี่คนละเรื่องกันเลยนะครับ
ครับ อืม
พวกเขามีแค่หนึ่งคะแนนอย่างที่บอกไปเกมแรกนี่บุกไปแพ้โคราช ศูนย์หนึ่ง ผลงานย่ำแย่มากนะครับนัดที่สองแพ้บุรีรัมย์อีกศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ครับ อือฮึ ครับ
และเกมล่าสุดนี่โอ้โหเกือบจะแพ้ราชนาวีทีมท้ายตาราง
ใช่
และก็ยันต้องบอกว่ายันเสมอได้นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์
ครับ อืม
ภาพรวมสามเกมยิงไม่ได้แล้วก็เสียสองประตูถือว่าต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะติดลบของบางกอกกล๊าสกับความหวังที่จะลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับ
ใช่ อือฮึ ครับ
ยิ่งเกมสัปดาห์นี้จะเจอกับการท่าเรือการท่าเรือเป็นฟุตบอลคนละเรื่องเสียประตูก็จริงแต่ว่ายิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ต่างจากฤดูกาลที่แล้วที่มีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์
อืม
การท่าเรือเคยบุกไปชนะเมืองทองมาแล้วสองประตูต่อศูนย์
ครับ
วันนี้บางกอกกล๊าสผมเชื่อว่าต้องต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะเก็บคะแนนในบ้านให้ได้
อือฮึ ใช่กับการประกาศอัดฉีดหนึ่งล้านบาทเนี่ยอาจจะช่วยได้ในส่วนหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ยต้องดูวิธีการเล่น
ครับ ครับ ครับ
ว่าวิธีการเล่นเนี่ยจะกระเตื้องขึ้นจากสามเกมแรกหรือไม่ในการเล่นในบ้าน
ครับ
ถ้าหากยังเหมือนเดิมเนี่ยผมมองว่าปีนี้บางกอกกล๊าสเนี่ยโอ้โหลำบากแล้ว
ใช่ครับฟุตบอลบางกอกกล๊าสเล่นค่อนข้างจะช้าแล้วก็
ครับ
ความคมในแดนหน้าในปีที่แล้วฟุตบอลที่ entertain ในปีที่แล้วเนี่ยหายไปเยอะ
ครับ
แล้วปัญหาของแผงหลังของเขาที่เคยแน่นๆก็
อือฮึ
ก็มีรอยรั่วเยอะพอสมควรแมตต์สมิธ
ครับ
อายุเยอะขึ้น
อืม
กองหน้าในแนวรุกที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ในฤดูกาลนี้ก็ไม่ดีเท่าที่ควรด้วยนะครับ
อือฮึ ใช่แล้วครับอ่ะก็ไปลุ้นกันนะครับในสุดสัปดาห์นี้ว่าบางกอกกล๊าสจะกลับมาได้หรือไม่นะครับ